สวัสดีค่ะทุกคน พะเยาเชียงราย EP ที่ 4 พวกเราไปกันหลายที่เลย มีทั้งภูชี้ฟ้า ดอยผาตั้ง ไร่ชาฉุยฟง บอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยฟินทั้งวิวที่พักและอาหารเลยค่ะ ใครชอบทริปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์รอกันไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เริ่มต้นวันด้วยการเดินทางมาจากพะเยานะคะ ขับรถไปเรื่อยๆ เหนื่อยเมื่อไหร่ก็แวะพักตามร้านอาหารร้านกาแฟที่ดูน่าสนใจค่ะ ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกัน กว่าจะมาถึงรีสอร์ทที่ภูชี้ฟ้าก็เย็นแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแคมป์ภูชี้ฟ้าแล้วนะครับ ขึ้นไปดูกันไปเลย
สวัสดี เราถึงที่พักกันแล้ว ที่นี่คือแคมป์ภูชี้ฟ้าค่ะ นี่คือห้องของเราอยู่ตรงนี้ น่ารักไหม นี่ที่นอนของพวกเราในคืนนี้ ดูดิ มีตัวนี้ด้วย เปิดเข้าไป อันนี้เป็นห้องแบบนอนได้4คน ที่นี่ถ้านอนได้4คนจะมีอยู่3ห้อง ที่เหลือจะเป็นนอนได้2คน เต็นท์ใหญ่เลย น่ารัก มีกระต่ายด้วยอ่ะ นี่แล้วพอเปิดจากห้องปุ๊บออกไปก็เห็นวิวแบบนี้เลยจ้า สวย เนี่ยแล้วก็ นี่ก็คือเพื่อนบ้านใช่ปะ แล้วตรงนู้นอ่ะเป็นที่แบบทำอาหาร ไปกินอาหารเช้าตรงนั้น ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น แล้วเราอ่ะตอนเย็นเดี๋ยวเราจะกินหมูกระทะกัน ก็น่าจะกินแถวนี้แหละ ถ้าจะมาภูชี้ฟ้าที่เนี่ยเป็นที่หนึ่งที่น่าสนใจเลย ถ้าไม่ได้ติดว่าห้องน้ำไม่อยู่ในตัวนะ ดี ต้องมานะจ๊ะ บ๊ายบาย ทำไมใหญ่จัง เฮ้ย ไหนไหนชิ้นไหนใหญ่ บรัมว้าว หนาแน่นอะ
มองไม่เห็นเลย ตอนนี้เราเดินขึ้น ภูชี้ฟ้ากันแล้วครับ ไกด์เป็นไงบ้างครับ
แหกแล้วอ่ะ
นี่กี่โมงแล้ว
นี่เหรอ อ๋อตอนขึ้นอีก10 นาที6 โมง
อีก10 นาที6 โมง พระอาทิตย์ขึ้นประมาณ
6:45
เช็คแล้วเหรอ
<laughs> เห็นแวบๆในแอป
โอเคมีอาการหอบเล็กน้อย
ไม่เหนื่อยเลยหอบเป็นพิธี
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนครับ เดินประมาณอีกสัก10 นาที
เกินวะ
ตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ
แสงพอแล้ว
ครับแสงพอแล้ว ตอนนี้คนเยอะเลยครับ
ไอทีลูก
นี่พอเนาะ
นี่ถ่ายรูปกัน ภาพสวยงาม พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้วครับ
I'm sorry มันสวยมากเลยอะ
ถึงไม่มีหมอกก็สวยนะครับวันนี้
มีเล็กๆ
เดี๋ยวต้องขึ้นข้างบนนะครับ นู่นนะครับแต่จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ ถ่ายแล้ว จะได้รู้ว่ามาภูชี้ฟ้านะครับ
สวยมากเลย
ไปเราขึ้นไปข้างบนกัน ตอนนี้เราก็มาถึงยอด ภูชี้ฟ้าครับ แรงมากตอนนี้ ขึ้นมาสูงเลยทีเดียวนะครับ ดูรอบๆ ตอนนี้คนเริ่มลงไปข้างล่างกันละ ครับ ขึ้นมาก็ตอนสายๆพระอาทิตย์ขึ้นดงนะครับ นี่ ลมแรงนะครับข้างบนเนี่ย
ไม่อยากลงเลยมันสวยมากดูวิวดิ สวยมาก ตะกี้เราไปยืนกันอยู่ตรง มุมนั้นน่ะ ตรงนั้นเป็นจุดที่ควรไปถ่ายรูปมากๆเหมือนสวรรค์เลยสวย ชอบมากอ่ะคือช่วงนี้เป็นช่วงที่หมอกน้อยแต่ว่ามันทำให้เห็นสันเขาชัดมากไม่แพ้ต่างประเทศเลยนะทุกคน ช่วงหมอกก็สวยแต่ว่าถ้ามีหมอกมันก็จะไม่เห็น สันเขาอ่ะ แต่อันนี้เห็นสันเขาชัดมากลองไปดูดิสวยมาก แล้วอากาศก็คือเย็นกำลังดีอ่ะ ดูดิ ดูดิ ดีมากค่ะทุกคน ขึ้นมาก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแค่เบาๆ คุ้มค่า เหมาะสมที่จะมาอย่างมาก เนี่ยแล้วเราก็อยู่ถ่ายรูปกัน <laughs> เนี่ยเรามาจากทางนู้น ขึ้นมาจากข้างล่างใช้เวลาประมาณ15 นาที แล้วเราก็ลงไปกันตอนนี้
อันนี้เรานั่งรถ ลงจากภูชี้ฟ้านะครับ ตอนเช้าถ่ายไม่ได้มืดครับ ถ่ายได้นิดหน่อย
นิดหน่อย
อ๋อ ดอกเสี้ยว
อ๋อนี่คือดอกเสี้ยวเหรอ อ๋อ
ผาตั้ง
ตอนนี้ โกออกกำลังกายครบแล้ว
ตอนนี้มีงานดอกเสี้ยวบานนะครับ ก็จะมีของขายนี่ครับตามทางนะครับ
กินอาหารเช้ากันนะจ๊ะ ตอนทำอะไรอ่ะ ทำโอวัลติน มีข้าวต้มด้วยสอง น่ะห้องเราอยู่ตรงนู้น
นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยผาตั้งกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องขึ้นไปฝั่งโน้นหรือเปล่านะครับ ต้องเดินไปอีกนิดนึง ตรงนี้คือดอยผาตั้งนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าป่าหินงามนี่ กำลังถ่ายวิดีโออยู่เลย ก็ ตอนนี้ ลมแรงมาก
เองเปิดเลย โน่นเราเดินขึ้นมาทางเนี้ย
นี่ที่เราเดินขึ้นมานะครับ
ดูสั้นๆแต่
รถจอดไว้ตรงนี้
ดูมีความเท้าล่ะ
จริงๆจุดหมายปลายทางน่าจะอยู่ตรงนู้นครับ นี่เขาตรงนู้น โอ้ลมแรงมากนะครับดูสภาพผมปลิวสวัย
แรง ผมนี้ ไม่ได้สระด้วยมั้ย สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงดูดิ มันปิดตอน 5:30นะ เรามาถึงกี่โมงเนี่ยตอนนี้ 4 โมงพอดี เราจะไปเริ่มกันที่ กินก่อน รอ
กินอะไร
กินเค้กกินชา แล้วก็เดี๋ยวรอแดดมันแบบร่มๆแล้วค่อยออกไปถ่ายรูป
เมื่อกี้บอกว่าจะถ่ายเค้กที่ซื้อครับแต่
ก่อน ไปถ่ายรวมกันก่อน ก็
ไม่ทัน
เดี๋ยวเอาชาไปเก็บก่อนแล้วกัน
ลืมครับ
ดูรูปเอา
ชาเขียวอร่อยมาก
น่ะซื้อนี้
มันไม่หวาน
เค้ก
เดี๋ยว
นี่คืออะไรอ่ะ
อร่อย
กินเร็วๆ
เนี่ยเค้กอร่อยเป็นชีสเค้ก
น่าจะเป็นชาเขียว
ฉุยฟงชีสเค้กอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็ชาเขียว ก็คืออันเนี้ย
คือถ้าเราชอบชาเขียวมันก็คงอร่อยอ่ะ เพราะว่า
อร่อย
อย่างนี้ไปซื้อญี่ปุ่นทำไม
ชาเขียวแท้ๆ จริงๆคือจะสั่ง soft serve ยังเห็นคนก่อนหน้าเดินออกมาอยู่เลยอะ
อืม
แต่เดินเข้าไปแล้วเขาบอกว่าปิดเครื่องแล้วอดกิน
ภารกิจต่อไปคือ
ไปถ่ายรูป
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ไร่ชา
ตอนนี้เราเข้าพักที่โรงแรมกันแล้วนะครับ ซานโฮเทล
เราอ่านว่าซานโฮเทลมาตลอดเลย บอกคนเชียงรายว่าพักที่ซานโฮเทลเขาก็งงว่าที่ไหนจริงๆก็คือ แสนโฮเทล นั่นเอง
ตอนนี้เราจะไปกันที่
กินข้าวต้มโตลุงจอเจริญชัยอยู่ตรงข้ามโรงแรมกรุงทองถึงแล้ว
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
2528
จอเจริญชัย
เราเข้าไปกินกัน
เขาสั่ง
เท่าไหร่ 15 บาท
น้ำใส่นี้แล้วก็ใส่อันนึงแล้วเขาก็ปิดไฟเลยแล้วก็ทำไมต้องปิดไฟวะแล้วคนก็เดินมาแล้วเขาก็
85
หมดแล้วอะไรเนี่ย เขาพูดภาษาอะไรอ่ะ
เหนือ จะมากินโรตีหอนาฬิกานะครับ ธรรมดา10 บาท วันนี้เรากินแบบธรรมดาเงิน
วันนี้วิวที่เราไปกันมาสวยมาก และร้านอาหารที่เราแวะก็ดีทุกร้านเลย ทั้งอิ่มวิว อิ่มท้อง และอิ่มใจแบบนี้ คืนนี้พวกเรานอนฝันดีกันแน่เลยครับ EP หน้า เรายังอยู่กันที่เชียงรายครับ เราจะไปกันที่ไหน กด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งไว้รอเลยครับ SEAYA แล้วเจอกัน